แบบนี้มันคุ้นๆเออเบอร์เบอร์ แบบนี้มันคุ้นอย่างเลยนะ อ๋อแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรากลับมาเล่นแมป แรกนะครับของ ผมเล่นอะไรเนี่ย นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับไอแมปนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนะ เอ้ยลืมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่ใน สงครามโลกครั้งที่สอง อี พี สาม โอ้ไปออกเรือกันเลยดีกว่า โอ้โหเรือโคตรใหญ่มาขึ้นเดี๋ยวมัน reset ตัวเอง เรือหายฉิบ มา อะไรข้างบนเลยเนี่ย ใครอยากขึ้นเรือผมบ้างครับใครอยากขึ้นบ้าง โอเคไม่น่ามีครับไปดีกว่าเดี๋ยวเรือโดนลบ พูดไปดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมผมจะเริ่มยึดฐานอะไรก่อนดี ฐาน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  ฐานอะไรดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมน่าจะยึดฐาน C เป็นฐานที่ใกล้ที่สุดนะครับ ไอ้ตรงนั้นมันเป็นอะไรอ่ะอ๋อไอ้นั่น เห็นเครื่องบินมีอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นไหมไม่น่ามี เฮ้ยใครยิงผมอะท่านผู้ชม อ้าวกูอ๋อ กูเป็นญี่ปุ่นลืมยิงไปชิบหายแล้วเอ้ยยิงไป เอ้ย ลืมไปเป็นญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมผมลืมสนิทเลย เคไปกันต่อเตรียมบุกไอ้พวกอเมริกาโอ้ย fucking กินเอเด็ด fuck fuck my fuck man จริงไอ้นู่นทีนึง โอ้ยสละเรือ จะยิงกูจะไป ไปช่วยผมด้วยครับตอนนี้ผมจะเออเรือจมแล้วมันมาชนทำไมคือ เดี๋ยวเขาจมฆ่าตัวตายดีกว่า ตายเริ่มใหม่ครับเฮ้ไปเลย ปอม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  โอเคครับผมว่าผมเอาเครื่องบินดีกว่านะ เครื่องบินไป เครื่องบินอันนี้ครับท่านผู้ชม โอเค ครับท่านผู้ชม นี่ครับเฮ้ยเพื่อนๆเครื่องบินเราอะไหนขึ้นทำไมเครื่องบินเราอยากขึ้นดิเออชอบโทษเอาทำไมเครื่องบินผมเป็นแบบนี้ ตัวสามสองหนึ่งเพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อนขับไม่ได้เพื่อนเอาเครื่องบินดิโง่เปล่าโอเคครับท่านผู้ชมเฮ้ยอเมริกามันยิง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  อุ้ย โอ้ทำไมเครื่องบินผมเป็นแบบนี้ครับ มันบั๊กนะครับโอ้ยผมจะแพ้แล้ว พวกอเมริกา ไอพวกอเมริกา โอ้โห คือผมจะตายแล้วท่านผู้ชม ไปกันเลยทิ้งระเบิด ครับท่านผู้ชมโอ้คือ ตายแบบโอ้ my goodness อเมริกามาอเมริกา ยิงยิงปรุงปรุงผมว่าเอ้ยเพื่อนขอโอ้โหเองไม่ให้เลย เราว่าเอาอันนี้ดีกว่าเอ้ยตรงนู้น ใช้ได้เปล่าได้ใช้ได้ครับท่านผู้ชมเก็บตัวเข้าไปนะครับโอ้โห โอเคครับเอ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเวรฆ่าตัวตายแบบสวัสดีมาเออตายโอ้โห ยู เอส เอ won อเมริกาชนะโอ้โหเกลียดอเมริกาจริง ไหนเป็นอเมริกาเปล่าอ่ะอ่ะใช่ไหมจะเป็นอเมริกา ไหนหน้าคล้ายๆญี่ปุ่นเออเราเป็นญี่ปุ่นกัน แต่เพื่อนจะยิงกันไปเนี่ยเฮ้อเฮ้อตายเริ่มใหม่ครับท่านผู้ชมมาเริ่มใหม่เลย ตายแพ้ โอ้ยแพ้ มาเริ่มใหม่เราเราจะต้องเป็นกัปตันเรือใหญ่ได้ท่านผู้ชมแบบจะไป จะไปปะกระปะกระปะกระไปก็ไม่ได้เข้าเลยดิ อดแดกเลย เพื่อนเราขอนั่งนะ เราเป็นกัปตันเรือนี้ครับท่านผู้ชมไปเลย เฮียท่านผู้ชมไปกัน ไปเพื่อน ไอ้ใจเอเองชื่อใจไหมใช่ใช่ใจ ไอ้พามยี่สิบสี่ชื่ออะไรของมันวะเนี่ย โอเคครับตอนนี้เอเองไอ้ใจไอ้ใจอยู่ตรงนี้นะเรากำลังขับไปอยู่ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อะไรสักอย่างครับท่านผู้ชม อ๋อตรงนี้ครับท่านผู้ชมไอ้ปืนใหญ่สอง อันปืนใหญ่สองตรงผมจะตรงนี้ครับ โอ้ยใครใครระเบิดไอ้ ไอ้ผมยังเสียไม่เสียเลือดนะครับ ใช้บัคที่ต่อดีกว่าเฮ้ยเด็บตัวยิง ตัวยิงปืนใหญ่เห็นไหม โหเรือข้างๆมาครับเรือลำใหญ่ เรือลำใหญ่ยึดยึดฐาน ซีเลยฐาน ซี ฐาน ซี เป็นฐานที่ใกล้ที่สุดของเรา ไปนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยไอ้จายไอ้จายไอ้จายสวัสดีเพื่อน เต็มตัวยิง missile แล้วจะเป็นอเมริกา ไหน missile มันอยู่ไหนนี่ครับ missile อยู่ตรงท้ายเรือนี่เป็นปืนใหญ่เพื่อนเข้าไปขับนี่คือใครสักคนที่เป็น missile อีกอันมี missile สองอันเรือนี้ครับท่านผู้ชมโอเคผมว่าเต็มตัวยึดเต็มตัวยึดแล้วนะทุกคน ตัวขึ้นฝั่ง อ้าวยึด ขึ้นฝั่งยึดมาเลยนะ ทุกคน ยึดมาเลย อ้าวกูจะยิงทำไมเนี่ยโอเคครับท่านผู้ชมผมไปบุก เกาะนี้แล้วดีกว่าเฮ้ยใครเอาไปเนี่ย เฮ้ยเข้ามาเข้ามา เอ็งมายึดตรงนู้นนะเฮ้ยได้เลยได้เลยเราไปยึดอยู่ เออโอ้โหได้เป็นญี่ปุ่นยังไม่ช้าในไม่ช้าก็ได้เป็นญี่ปุ่นเดี๋ยวตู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 เราเป็นญี่ปุ่นเราจะยึดฐานนี้ นะครับเริ่มยึดได้ทีละหน่อยแล้วผมว่าอเมริกาต้องยึดฐาน เอก่อนแน่เลยเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ อ๋อท่านผู้ชม ดีๆก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าผมดีเซตดีกว่านะผมยึดเสร็จก่อนนะเมื่อไหร่ผมจะยึดเสร็จเนี่ยไหนขอดูหน่อย โอ้ เรียบท่านผู้ชม แกจะเอ้ยใครไปที่ระเบิดเนี่ย เออได้แล้วเว้ยฆ่าตัวตายดีกว่า ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตฉัน เอาไปไหนเนี่ย ตาย ปุ๊ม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 เฮ้ย ทำไมเครื่องบินเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ย เรือตกเรือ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 ทำไมไม่ขึ้นไปเนี่ย ผมผมจะเอาเครื่องบินครับท่านผู้ชม ผมจะเอาเครื่องบินโอ้ยเอ้ยเพื่อนดิแก เฮ้ย มา ตามใครตามมันเอาเอารีบไปสิโอ้เครื่องบิน ทำไมเพื่อนไม่ไปอ่ะเพื่อนจริงหัวนะ ผมไม่ไปแล้วท่านผู้ชมติดขัดอย่างนี้เพื่อนเวรแล้ว เพื่อนชัวร์มากเออไปสักทีเอาคือ เอาทำไมตายอ่ะ ท่านผู้ชมครับ อเมริกามันมาบุกเนี่ยโอ้โห จะฆ่าอเมริกาไปที่ฐานซีนะครับอเมริกาไหนเราฆ่านายให้หมด อเมริเกนะครับท่านผู้ชมอเมริกามาครับท่านผู้ชมเวลาสนุกแล้วเราถึงเวลาสนุกแล้วสิ พาบ้าไปใช่ เอาเรือลำเล็กนะครับดีสุด เพราะว่าขับง่าย ก็อะไรสักอย่างด้วยเรือลำใหญ่ไอ้ศัตรูเห็นง่ายมา ครับท่านผู้ชม อันนี้เลือดยังเท่ากันอยู่นะเราจะไปบุกฐาน B นะครับฐาน B ฐาน B อยู่ตรงนู้นเอ้ยเพื่อนเพื่อน เจอใครเรียกเพื่อนหมดละเอ้ยมึงอย่าเรียกเพื่อนกูได้ไปกูเลยขับอยู่กูไม่มีสมาธิรถเอ้ยเรือจะชนนะไอ้ชนละตูมเอ้า คือสงสารเพื่อน เรือดำน้ำอยู่ใต้นี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เรือดำน้ำเราดูดูเรือดำน้ำจากใต้นี้ได้เราเป็นนักกล นักมายากลครับผมสามารถดูดูเรือดำน้ำจากใต้นี้เอ้ยใครเนี่ย ครับอุ้ย ไอเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินครับท่านผู้ชมเครื่องบินชิบหายแล้วเครื่องบิน เราไปบุกฐานบีเลยกว่านะครับเครื่องบินชิบหายชิปและชิปและเครื่องบินเครื่องบินอเมริกา เห็นไหมโอ้โหไปหลบหลบเลยครับอย่าอย่าให้มันมาดิอย่า มันมาครับท่านผู้ชมเครื่องบินมันเครื่องบินเครื่องบินเปรตเครื่องบินจีไม่ ไปเครื่องบิน เครื่องบินปุ้ง โอ้เองจะจัดจะฆ่าถึงไงนะโอ้ยโอ้โหทิ้งอีกโอ้โหท่านผู้ชมครับมันเป็นเครื่องบิน ช่วยด้วยไอ้พวกนี้เออตกแล้วครับท่านผู้ชมเครื่องบินเครื่องบินตกมันตก เฮ้ย ใครวะโอ้โหอเมริกามาเต็มไปหมดเลยอเมริกา เนี่ยมันยิงเดียวผมอย่างเดียวเลยเฮ้ยหยุดได้ไหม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 ครับหยุดใครยิงแก ฉันจะปกปกป้องเหรอเอ้ยโอ้โห มัน เฮือเฮือตายพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ยคน คือตายพร้อมกันท่านผู้ชมผมตายพร้อมกันเลย มาไอเรือนี่แหละดีสุด เพื่อน เรือดำน้ำฝั่งเราแน่นอนครับเรือดำน้ำ ผมเรือดูเรือดำน้ำก่อนนั่นไงเรือดำน้ำ สวัสดีเรือดำน้ำนะขอขึ้นได้ไหม ไม่ให้อีกเอเวน เรือดำน้ำเฮ้ย hello อะไรเนี่ย บอกว่ามันฝั่งอเมริกา มึงยิงอะไรอยู่เพื่อน บอกว่าเรือดำน้ำฝั่งอเมริกาใช่ครับฝั่งอเมริกาท่านผู้ชมเรือดำน้ำฝั่งอเมริกาครับผมต้องการ ยิงปืนใหญ่ เพื่อเราต้องการทำลายมันเรือดำน้ำเรือดำน้ำนึกว่าเรือดำน้ำญี่ปุ่นเฮ้ย เอ็งเอ็งไอ้ซาโจบูดูยูยูยูไอ้จ้าไอ้จ้าเอ็งยิงไอ้ซายูยูเอ็งก็ยิงนะ เอาเอาหรือไม่เออเรือล่ม เออ ดิสมอเด้งครับท่านผู้ชมโอเคไปกันต่อเลย ไปเอาอันฐานซีเนี่ยไปฐานซีแหละที่สุดเฮ้ยเครื่องบินผมว่าเอาเอาเครื่องบินดีกว่าเครื่องบินนี่ ก็บุกยังเลยเนี่ยพวกอเมริกาเนี่ยอเมริกาเวน เดี๋ยวสิ ไอไอเสื้อชมพู มาที่ฐานซีไหม อเมริกายิงเรามันเลยเพื่อนเราขอขึ้นด้วยนะไม่ fuck จริงๆเอเด็ด อับอับนี้แหละ เพื่อนอยู่ข้างหลังเราเฮ้ยขอบคุณนะเพื่อนเอาไปพ่อไปเย้ไม่ใช่ยิงไป โอ้ ยิงกำเออ ว่าผมจะไปบุกโอ้ยมันยิงมันยิง มันยิงเราครับท่านผู้ชม พวกอเมริกาอยู่ไหนนี่ไงอเมริกาอเมริกา รุมเฮ้ยท่านผู้ชมผมกำลังยิงอเมริกาอยู่เอกบุก เออเออตูม เพื่อนฝากชีวิตลูกเมียด้วยนะ เอาเพื่อนตามกัน กูตายดิมันจะอะไรเนี่ยเออเออ เราไม่ยอมแพ้ไออเมริกาเรือเครื่องบินตกละยิงยิงยิงกด มันก็เออ โหอเมริกายึดทัพนะท่านผู้ชมเราต้องบุกกันทัพก่อนที่อเมริกาที่ฐานซีได้ถ้ามันมันไม่ อเมริกา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะทำขั้นสุดนะครับคือการทำลายอเมริกาให้ได้ซะ โอ้โห มาเครื่องบินเตรียมพร้อม น้องเตรียมพร้อม ไป วิว ผมครับผมจะเอาฐานซีขึ้นมาให้ได้ฐานซีต้องเป็นของเราใช่ไหมพวกญี่ปุ่นใช่แล้วฮิโรฮิโตะจงเจริญ เอ๊ะ มันตายแล้วไม่ใช่เออใช่ เป็นน้ำฝั่งไหนเนี่ยฝั่งอเมริกา อเมริกายิง โอ้โหเพื่อสละชีวิตตัวเองคือโอ้โหทิ้งได้เยอะแล้วเราจะทิ้งเครื่องบินเราจะทิ้งระเบิดนี้ผมตัดออกมา พวกอเมริกาเฮีย รีบๆขับไปเร็วเพื่อนโอเคเราจะช่วยขับนะ แต่ตัว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาแตก yes การมันได้แล้วครับท่านผู้ชมลำหนึ่งต่อไป เสียระเบิดไปฟรีๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไรช่วยชาติช่วยชาติบ้านเมืองช่วยญี่ปุ่นหมาไอ้พวกอเมริกาตายซะเถอะ ตายซะเถอะ อเมริกาท่านผู้ชมยิงโอ้โหตกแล้วหมา ไม่ไม่ฝากลูกนี้ฉันด้วยกูไม่ฝากจะตามไปฆ่าลูกเมียมึง ช่วยตูมตาย เฮ้ย แกไม่มีทางสามารถทำลายฉันได้หรอกคือเรือดำน้ำยิงก็ยิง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  เองจะทำลายเราเราจะทำลายเองมาตกอีกลำนะครับท่านผู้ชม เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ผมเก่งขึ้นยังเลย มา จะทำเราจะไปบุกยึด อเมริกา อเมริกาเหรออเมริกาแน่จริงก็มาเซ่ แบบอเมริกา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  โอ้ยตกโอ้ยตกยิงยิง สู้ยิงสู้ยิงเพื่อนครับ นี่ครับผม reload กระสุนอยู่ โอ้ยนี่มันยิง เหือ นะครับผมฆ่าได้เยอะเลยครับ โอเค เฮ้ ว่าเพื่อนทำไมยืนค้างเหรอ เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค มันเล่นทำไมเนี่ย มา เราเสกเรือมาเยอะๆเราจะได้ ผ่านเรือกัน มาครับท่านผู้ชมผมจะมาผ่านเรือกับทุกๆคนนะแล้วขับดิ ขับดิวะ เออขับแล้ว มันติดเรือลำนี้อยู่เนี่ย เอ็งจะขับเรือออกไปเลยดิ เออ ไม่ไปให้มันรู้ไปแล้ว ออกไป ออกไป ยิงเลยเพื่อน เราไม่ออกหรอกเราขี้เกียจออกส้นตีนออกไปดิ เฮ้ย เออออกไปจนได้เพื่อนขับต่อเลย เราก็ขี้เกียจขับเหมือนกันโอ้ย เกจะขับต่อไหมฮะเกจะขับต่อไหมเกจะขับต่อไหม เกจะขับต่อไหมก็ปืนจ่อเข้าไปในสมองแล้วนะ ไม่ขับใช่ไหมไม่ขับไม่ขับเก็บปุ้ง ไม่ตายเพื่อนขับดิเพื่อน เอ เอฟ เค แล้วเพื่อนจะมาเล่นทำไมเนี่ยท่านผู้ชม ขับดิเพื่อนเราเราเอ้ย ขับดิเพื่อน เฮ้ยเรือนั่นขับเรือนั่นเราขอขึ้นเรือด้วย ขับหน่อยครับ ขับหน่อยครับขับหน่อยครับท่านหัวหน้าไปขับขี้เกียจขับขับเองก็ได้วะ เฮ้ยครับผมจะเอาเฮ้ยเรือดำน้ำท่านผู้ชมเรือดำน้ำลงตัวไม่ใช่ เรือดำน้ำท่านผู้ชมเชีย เชียเรือดำน้ำ ไปท่านผู้ชม ผมว่าผมเอาเรือดำน้ำ ปิดก่อนปิด เอาเรือดำน้ำครับท่านผู้ชมผมจะเอาเรือดำน้ำเพื่อนเราขอเอาเรือดำไม่เราจะเอาเรือดำน้ำช่วยด้วย เฮ้ยฉันจะเอาเรือดำน้ำฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอกเพื่อนเราจะเอาเรือดำน้ำนะจริงเหรอ กินเรือลำนี้ไงเราต้องการมัน กันไม่เราต้องการเราปิดแป๊บ ท่านผู้ชมครับผมจะเอาเรือดำน้ำ เข้าไปในเรือดำน้ำเลยชอเข้าไม่ได้ท่านผู้ชมมันจะปีนตรงนี้ เพื่อเข้าหน่อยเราจะเข้าเรือดำน้ำ ท่านผู้ชมครับเราจะเข้าเรือดำน้ำ ปิ้วเข้าไม่ได้เออเข้าได้แล้วเพื่อนเราจะนั่งเรือของนายได้ไหม อ้าว เพื่อน มันไม่ช่วยสู้กันเลยครับท่านผู้ชม วันนี้เราฐานทัพเราเลือดลดรัวเลยเพื่อนไอ้ไอ้เพื่อนเวน เออเอาตายเฉย ครับเขาฆ่าตัวตายครับ เขาไปอะไรก็ไม่รู้ โอเคเราเราว่าเราจะเฝ้าฐานทัพโดยการไอ้พวกนี้ยิงอเมริกาดีกว่า อเมริกาแกตายซะเถอะไหนอเมริกานี่ไงอเมริกายิงยิงยิงมัน ยิงครับท่านผู้ชมผมกำลังยิงมันอยู่อเมริกา เครื่องบินใกล้จะตก มา เออเครื่องบินเราเพื่อนขับเครื่องบินมาสู้กับมาเลยเออนั่นแหละ ครับท่านผู้ชมผมกำลังตามหาอเมริกาอยู่ เมื่อกี้ผมยิงตกเลยครับท่านผู้ชม เรากำลังขึ้นเครื่องบินนะเราจะช่วยชาติใช่ไหมเพื่อนเออใช่เพื่อนรีบๆไปช่วยเรากำลังจะตายอเมริกาเฮ้ยข้าแกไม่ว่าจะไงก็ตาม มึงผ่านศพกูไปก่อนเถอะถึงจะทำอะไรฮิโรฮิโตะได้เยี่ยมเจ้าเฮือเฮือ อ้าวเวละ กูจะไปบุกอ่าวไทยอ่ะ เยี่ยเชี่ยมันตูมเออแตกแตกแตกครับท่านผู้ชมตาย ไอ้นั่นใครอะเสื้อสีดำไอ้เสื้อญี่ปุ่นเปล่า ใช่กูญี่ปุ่นทำไมอะเออ ท่านผู้ชมครับโอเควันนี้เราเริ่มเละกันแล้วครับฐานทัพเราเริ่มเละมึงจะหยุดมึงจะเล่นทำไมถ้ามึง เอ เอฟ เค เนี่ยเฮ้ย ผมว่าผมเอาเรือเองครับเรืออันเล็กมาเรืออันเล็กดีเสมอ ยิ่งเล็กยิ่งดีมาชมไป let's go let's go is ขับเรือมาครับท่านผู้ชม Let's go Let's go อีกขับเรือปุ่ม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 ยิงยิงยิงเมื่อกี้ยิงครับท่านผู้ชมผมจะยิงมันยิงเรือฝั่งมัน เรือฝั่งมันเซ่ เลือดหมดแล้วเรืออเมริกามาเราจะปกป้องท่านฮิโรโตะ <laughs> ฮิโรโตะแม่งตายไปแล้ว มาท่านผู้ชมครับผมยิงปุ้งเลยปุ้งปุ้งเออตายครับท่านผู้ชม ไปกัน เราต้องจัดการเรืออเมริกานะ เรือเรือเล็กอเมริกาครับท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวเราจัดการมันเองปุ๊บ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  ไอเรือลำนี้ด้วย ไอเรือเล็ก ปลาจะปลามาปุกหรอก ปุ้ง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 ท่านผู้ชมว่าผมยิงเรือเล็กอยู่ ยิงผิดด้านเลยเนี่ย ครับท่านผู้ชมเราไป เราจะแพ้แล้วเพื่อนเต็มตัว คุณว่าไอ้นายไม่ปุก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 ท่านผู้ชมผมกำลังยิงมันอยู่ครับ ครับท่านผู้ชม โอเค ต้อง <laughs> แกไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอก <laughs> ทำไม เครื่องมันหยุดล่ะมันเคยจมไม่ เครื่อง เครื่องทุกเครื่องแข็งแกร่งแค่ไหนมันก็พังได้อะเออเชื่อดิ เฮ้ยไอเรือลำนี้ไอเรือไอเรือปุก อีกทีปุ้ง อีกทียิงอีกทีปุ้งครับอุ๊ยเราจะแพ้แล้ว เราปกป้องอยู่พยายามปกป้องถึงที่สุดครับท่านผู้ชมมันก็ยิงเราจังเลยอ่ะ ข้าจะฆ่าแกข้าจะบุกแกที่จริงญี่ปุ่นมันต้องไปบุกอเมริกาไม่ใช่เหรอโอ้โหญี่ปุ่นเวนเองไปบุกเอาอเมริกาทำไม เออเราแพ้แล้ว เรากระโดดข้ามน้ำฆ่าตัวตายดีกว่าเออปะฮูม เยี่ย ติดโปรดติดตามตอนต่อไปต่อไปต่อไปเออเกียรติลบแล้วเป็นอเมริกาดีกว่าโอ้โห อเมริกาชนะเสมอ ไปเลย ทำไมจะไปเนี่ย อ๋อ เฮ้ยทำไมไม่ไป ไปดิเออ